มา สวัสดีครับอยู่ช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับเออ เดี๋ยวกินมา ขับรถ ขับรถแล้วครับ
งานขับรถดำ
อ่ะ
งานขับรถดำ
เปลี่ยนจากขับแมคโครครับมาเป็นขับรถดั้มแล้ว ดั้มซิ่งดินระเบิดบ่
เออขึ้น ขึ้นรวม
อ่ะ
ง่าย
หมดยังหมดยัง
เวลาดูดูก็มันมันดับเองครับเวลาตรงมาแอปตาก็ดูก็ขึ้นมาเองเลย
เป็นแบบซิม ซิมรวม
อ่ะ
ใช้ซิมไม่มี
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว นิวเฟรม มา ปั่นปั่นปั่นอีก เออ เปลี่ยนหน้าที่แล้ว จะเลิกขับแมคโครแล้วครับ อ่านมาขับรถดำแล้วครับ
มันมันลอยนะเราฝั่งเนี่ยมันลอย
มันไม่หนัก
เวลาเรานั่งฝั่งนู้นปุ๊บฝั่งนี้มันจะลอย ม่วนคักไหม
เอาอีกรอบนึง
มันซ้อนกันหรือเปล่าจ้า ได้เวลาครับ
ยอมหยุดดิ
<laughs> ตะกรวดครับตะกรวดวันนี้ แข็ง บ่